เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลากลางจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันวชิราวุธ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ และประชาชนจิตอาสาโดยได้รับเกียรติจากคุณวชิระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี สำหรับกิจกรรมตลอดการจัดงานประกอบด้วย พิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พิธีถวายความเคารพและถวายธูปเทียนแพถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดลพบุรี